สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนถนนแจ้งวัฒนะเขต หลักสี่กรุงเทพมหานครครับกำลังพาทุกท่านเดินทางไปห้าแยกปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีกันครับโดยใช้ถนนแจ้งวัฒนะ ตรงไปเรื่อยๆครับใช้ถนนเส้นเดียวไปจนถึงห้าแยกปากเกร็ดเลยครับ เดี๋ยวออกจากประตูตรงนี้แล้วเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายตามไปครับ เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะครับมุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับ ช่วงนี้กำลังก่อสร้างทางรถไฟฟ้าข้างบนครับ ก็ รถค่อนข้างเยอะ ติดครับช่วงนี้รถติด เดี๋ยวเราดูเส้นทางกันครับใครมาทางนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงครับรถติด เขากำลังก่อสร้างทำถนนกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ ดูถนนหนทาง ไปเรื่อยๆ เราขับชิดขวาไปเรื่อยๆครับไปขึ้นสะพานข้ามแยกครับ ข้างหน้าจะเป็นสะพานข้ามทางแยก ไปศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเบี่ยงออกซ้ายครับแต่ผมไปชิดขวาไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไปขึ้นสะพาน ข้ามแยก มีการก่อสร้างตลอดเส้นทางเลยครับช่วงนี้ เป็นทางแยกครับ เราขึ้นสะพานข้ามทางแยกข้างล่างครับเลี้ยวซ้ายไปถนนประชาชื่นเลี้ยวขวาไปถนนสงประภาครับตรงไปปากเกร็ดเราขึ้นสะพานข้ามแยกตรงไป ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นห้างแมคโครแจ้งวัฒนะครับ ขึ้นทางด่วนไปดินแดงพระรามเก้าบางนาดาวคะนอง ไปมอธรรมศาสตร์บางปะอินเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ ซ้ายไปดินแดงขวาไปมอธรรมศาสตร์บางปะอินครับ ปากเกร็ดตรงไปเราขับตรงไปครับ ขึ้นทางด่วนเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยครับ ปากเกร็ดตรงไป ไปเมืองทองธานีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเบี่ยงออกซ้ายครับตรงไปขึ้นสะพานข้ามแยก ตรงไปปากเกร็ดครับไปสะพานพระรามสี่ตรงไปครับผมชิดขวาตรงไปขึ้นสะพานข้ามแยกครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือตึกใหญ่ๆครับเป็นอาคาร ซี พี โอ Academy ครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับ ห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะด้านซ้ายมือครับ ตึกใหญ่ๆ เราขับตรงไปเรื่อยๆ ข้างหน้าด้านซ้ายมือโรงพยาบาลเวอร์เมดิคอลครับ ชิดขวาขึ้นสะพานข้ามห้าแยกปากเกร็ดไปสะพานพระรามสี่ไปถนนชัยพฤกษ์ถนนราชพฤกษ์ครับ เบี่ยงออกซ้ายไปปากเกร็ดไปถนนติวานนท์ครับ เราเบี่ยงออกซ้าย ข้างหน้าแยกปากเกร็ดครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง โชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ